ครับสวัสดีครับรวมศิลป์พระสมเด็จนะครับวันนี้ก็มาพบปะพูดคุยกัน กรณีคำถามที่ถามว่าเคล็ดลับวิธีในการล้างคราบกรุพระสมเด็จเนี่ย ทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงกันนะครับว่าเคล็ดลับในการล้างคราบกรุพระสมเด็จเนี่ยเขาทำกันอย่างไร นะครับ ซึ่ง ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะฮะท่านก็ต้องทราบให้ได้ก่อนว่าพระของท่านเนี่ยเป็นเนื้อปูนอะไร นะเป็นเนื้อปูนอะไรเป็นปูนสุกหรือปูนดิบนะฮะ การเล่นพระเนี่ยมันจะมีสองยุคนะครับ คือการเล่นพระยุค ยุคใหม่ยุคใหม่นี่ก็จะพูดถึงเรื่องเนื้อหามวลสารว่าเป็นเนื้อปูนอะไรเป็นปูนผงปูนเปลือกหอยหรือว่าเป็นปูนปลาสเตอร์ นะซึ่งมันจะทำเก๊ได้ยากนะฮะเขาจะเล่นถึงเรื่องปูนเพราะฉะนั้นก็ไม่มีเครื่องมือในการตรวจสอบ เครื่องตรวจสอบอัญมณีเพื่อหาค่าแร่ธาตุว่าเป็นแร่ยิปซัมหรือเปล่าเพราะไอ้ปูนปลาสเตอร์นี่มันสร้างจากแร่ยิปซัม นะฮะมันจะตรวจสอบได้ง่ายอยู่เนี่ยนะครับ นี่คือการเล่นพระในยุคใหม่ก็คือจะเล่นเนื้อหามวลสารว่าเป็นปูน อะไรผงปูนเปลือกหอยหรือว่าเป็นปูนปลาสเตอร์ แต่ถ้าเป็นการเล่นแบบในยุคเก่า นะฮะยุคเก่าเขาจะพูดถึงเรื่องของพิมพ์ทรง เส้นต้องแบบนี้ฐานต้องแบบนี้นะครับเป็นพิมพ์นั้นพิมพ์นี้พิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์ซึ่ง อันนั้นเป็นการเล่นพระแบบยุคเก่าใช้เรื่องของพิมพ์มาอ้างอิงเพื่อให้ดูแท้ดูเหมือนดูใช่แล้วก็มีการซื้อขาย อันนั้นเป็นการเล่นแบบยุคเก่าซึ่งมันทำแก้ได้ง่ายนะฮะมีเครื่องกอเครื่องแกะเครื่องปั๊มน้ำยาสร้างมีหมดนะฮะแต่ถ้าเป็นเรื่องเนื้อหามวลสารเนี่ย ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ นะ เสร็จแล้วแน่นอนครับเรามาพูดถึงเรื่องของการ ล้างคราบกรุนะ ว่าเขาล้างกันยังไงไม่ให้เสียเนื้อพระไม่ให้เสียของดีถ้าล้างผิดเนี่ยเสียของดีเลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าเป็นเนื้อปูนอะไรวิธีง่ายๆนะครับเราก็ดูก่อนว่าพระเนี่ยที่เราจะล้างเนี่ยเป็นปูนอะไรเราก็ง่ายๆนะครับ ก็ มาฝนกับหินลับมีดเทสดูก่อนนะฮะเราต้องเทสดูก่อน นะครับว่าเป็นเนื้อพระอะไร นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็องค์นี้ นะก่อนล้างเราต้องเทสดูก่อนนะครับว่าเป็นเนื้ออะไร นะฮะ ถ้าล้างผิดนี่เสียของดีเลยนะครับนะฮะ บางคนไปล้างน้ำยาเป็ด อ่าบางคนไปเลี่ยมพระแล้วไปเจอน้ำยา เลี่ยมกรอบพระก็มีผลเหมือนกันนะครับ นะฮะ ลองทดสอบดูก่อนนะครับ ดูนะครับว่าเป็นปูนอะไรนะฮะเป็นปูนอะไรเราจะได้เลือกน้ำยาในการล้างได้ถูก นะฮะ นะฮะ ถ้าเป็นปูนสุกก็คือมีอายุตั้งแต่ร้อยสิบปีพวกนี้ย่อยสลายแล้วนะครับ ถ้าย่อยสลายแล้วนะครับก็คือมันจะไม่ทำปฏิกิริยาขมิ้นเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเอาตัวทีนี่นี่ นี่เห็นไหมฮะ นะก็คือ ถ้าปูนที่ไม่ทำปฏิกิริยากับขมิ้นเนี่ยแสดงว่าเป็นปูนสุกแล้ว เห็นไหมฮะไม่ทำปฏิกิริยาเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นะฮะพวกนี้เนี่ยเป็นปูนสุกแล้ว นะฮะนี่อันนี้ทำปฏิกิริยาเห็นไหมฮะอันนี้ทำปฏิกิริยา เห็นไหมฮะ นะฮะ ถ้าเนี่ยอย่างเงี้ย นะฮะ เนี่ย ไม่ทำปฏิกิริยาเนี่ยไม่ควรล้างนะครับล้างอะไรก็ไม่ได้เลยน้ำอุ่นก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นปูนที่สุกแล้ว เป็นปูนที่สุกก็คือสร้างจากผงปูนเปลือกหอยถ้าลักษณะแบบนี้นะไม่ทำปฏิกิริยาอย่างเงี้ย นะ นะฮะไม่ควรไปทำความสะอาดนะฮะไม่ไม่เลยแม้แต่น้ำเพราะว่าเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยแช่น้ำไว้สักสองวันก็ยุ่ยสลายหายไปแล้ว นะฮะ นะฮะ นะฮะถ้าเป็นปูนสุกเนี่ย นะฮะ นะฮะแสดงว่าค่อนข้างจะน่าเชื่อถือได้ว่าสร้างจากผงปูนเปลือกหอยเป็นพระที่เก่าทันยุคจริงเหล่านี้ ไม่ควรล้างนะครับแต่ถ้าเนี่ยแบบเนี้ย นะฮะแบบเนี้ย นะฮะแสดงว่าเป็นปูนดิบนะฮะ ปูนดิบเนี่ยแบบเนี้ยปูนดิบนะฮะ อยากจะล้างคราบกรุเนี่ยอยากจะเอาคราบกรุคราบ ลักคราบลักคราบลัก อะไรออกเนี่ย ถ้าตรวจแล้วเป็นเนื้อแบบนี้ใช้ใช้พวกน้ำยาเป็ดน้ำยาล้างห้องน้ำมะนาวน้ำส้มสายชูใช้ได้เลยนะฮะใช้ได้เลยแม้กระทั่งการตรวจสอบนะครับเนี่ยอย่างบางคนบอกว่าเอาน้ำส้มสายชูหยดเนี่ยถ้าเป็นปูนที่สุกแล้วเนี่ย ปูนที่สุกแบบนี้แล้วเนี่ยอย่าเอาน้ำส้มไปหยอดนะฮะ จบเลยนะครับถ้าวันหน้ามีการตรวจสอบเนี่ยใช้เครื่องอย่างตอนนี้มันมีเครื่องอัญมณีใช่ไหมฮะเครื่องตรวจสอบอัญมณีหาค่าแร่ธาตุเนี่ย ถ้าท่านเผลอเอาน้ำส้มสายชูไปหยอดนะมีเซียนเซียนผู้รู้อยู่ท่านหนึ่งบอกน้ำส้มสายชูหยอดเลยถ้าไอ้น้ำส้มสายชูเนี่ยมันหยอดมันไปทำปฏิกิริยากับปูนเนี่ยมันจะทำให้เป็นปูนใหม่เลย คือทำปฏิกิริยาทำให้เสียเลย นะพอตรวจสอบหาค่าแร่ธาตุมันจะเกิดสารตัวใหม่ขึ้นมาเขาก็จะตีว่าไม่ใช่วัดระฆังเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะ ก่อนที่ท่านจะนำเสนอเนี่ยศึกษาให้ดีนะฮะศึกษาให้ดี นะฮะเนี่ย นะครับ นะฮะอย่างเงี้ยไม่ควรจะไปล้างแม้กระทั่งน้ำเนี่ยไม่ควรใช้ใช้ แปรงผู้กัน หัวอ่อนนะครับค่อยๆปัดไปนะฮะ นะฮะแต่ถ้าถ้าแบบเนี้ยปูนดิบอย่างเงี้ยถ้าใช้น้ำยาเป็ดได้เลยพอล้างออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเหลือง นะฮะดูเก่าเห็นไหมฮะเนี่ย นะฮะถ้ามันเป็นปูนดิบเนี่ยแล้วชั้นท่านใช้ น้ำยาเป็ดล้างแช่น้ำ หมักชีหมักน้ำส้มสายชูเอามะนาวหยดนะฮะเอาเหล็ก ที่เป็นสนิมมาโอ้โหมันจะเป็นคราบกรุที่สวยเหลืองเห็นไหมฮะเนี่ยอย่างเงี้ยก็เรียกพระ พระที่ที่เกิดจากการใช้น้ำยาเป็ดล้างก่อนนะฮะแล้วก็มาใช้เทคนิคในการทำให้เก่าให้เหมือนเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะโอเคนะครับ ครับสรุปก็คือว่าการจะล้างคราบกรุนะฮะการจะล้างคราบกรุเนี่ยท่านต้องทดสอบตรวจสอบให้ได้ก่อนว่าเป็นเนื้ออะไรเป็นปูนสุกหรือปูนปูนดิบถ้าเป็นปูนสุกไม่ควรใช้อะไรในการทำความสะอาดหรือล้างนะครับใช้แค่พู่กันปัดก็พอ แต่ถ้าเป็นปูนดิบใช้น้ำยาเป็ดได้เลยครับมันจะล้างออกมาแล้วสวยนะฮะสวยเหลืองนะครับดูเก่าคุยได้เลย นะครับโอเคนะครับสวัสดี